เปลี่ยนความคิดด้วยปัญญา เปลี่ยนโชคชะตาด้วยตัวคุณ สวัสดีค่ะ อาจารย์ธันย์มโนธรรม รหัส สี่เจ็ดสี่ ศาสตร์ที่ใช้ในการพยากรณ์ ไพ่ยิปซี เจ็ดตัวสี่ฐาน คำภีร์ตาทิพย์มหาสัตตเลข เสกชีวิต ความก้าวหน้า ด้วยการเงิน การงาน ธุรกิจ การเรียน และความรัก จุดเด่นของอาจารย์ธันย์คือ พลังแห่งความคิดบวก ดึงดูดพลังงานจักรวาล เพื่อสร้างสนามพลังงานใหม่ที่ดีขึ้นในชีวิต จิตอยู่ที่ไหน พลังอยู่ที่นั่น จิตคิดอย่างไร ย่อมเป็นเช่นนั้น รู้ทันโชคชะตา รู้ทันความก้าวหน้าของชีวิต โทร หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์แปดสี่ รหัส สี่เจ็ดสี่ กับอาจารย์ธันย์มโนธรรม แล้วพบกันนะคะ